ทั้งพุ่นบ่ ปากดีบ่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ปาดพี่น้องเอามัน <laughs> พี่น้องเอ้ยอยู่บ่น้อ ท่านโมบเนี่ยนี่นี่อุ้ยอันตรายดิ
ปลูกแนวนี้บ่รู้ตัว
เอาให้พ่อลงเอาเลยครับผม มาลุ้นน้ำกันปลาอีหยัง ใส่สวยบ่ อุ้ยอุ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่พามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับผม ใส่เบ็ด เปลี่ยนไม้ครับมื้อนี้พ่อทักทายท่านผู้ชมนำแหน่
ดีครับ
ใส่เหยื่อหัวคือเก่าครับผม มื้อนี้มา ไม้หน้าดำนะครับใกล้ๆหน้าเจ้าของนี่ล่ะ ฟังทางนี้เพิ่นดำเอานะครับเป็นตะคือขนาด
ใส่หน้าเจ้าของน้ำแน่ น้ำผมน้ำแน่
เหยื่อหวกคือเก่าครับผม
ตัวนี้มัน
ตัวนี้คือหลายขาแท้ <laughs> ตัวนี้บ่แม่นหวกแล้วเด้นี่พี่น้อง
นี่ไม่ใช่ลวกนี่หว่า
<laughs> ตัวนี้บ่แม่นหวกเอาปล่อยไปเป็นกบ
ปล่อย ปล่อยสองตัวเลย บาดนี้หวกได้ไงกบกบบ่หันอีกหวก
หวกใหญ่กว่ากบอีกบ่ เฝ้ามาใส่ไว้แต่เว้นครับผม มันสิค่ำก่อน มื้อวานกะ ค่ำอีหลีเด้เนาะมื้อวานนี่
เมื่อวานนี่มัน มันไปไก่มันย่างไก่
ย่างหาน้ำน้ำก็ขาดแน่นะครับ
มันบ่ทันอัดหนา
เบิ่งน้ำไหลออกจากท่อครับผม ดึมดึม เอา ไปลุยกันครับ โอ้ห้อยคนย่างอยู่ตัวละ ห้อยคนย่างใส่เบ็ดไหมมีบ่
อืม
บ่มีบ่
มันกำลังบก
<laughs> เอาเดี๋ยวไปลุยกันครับใส่เบ็ดครับผมบาดนี้
เมื่อวานมันยังหลาย
โอ้ใส่เบ็ดมา เห็นพอท่านหลายสถานการณ์ครับเปลี่ยนแปลงเลย รวดเร็วแห้ง ลมวือวือมาแล้วพี่น้องเอา เป็นจังไดครับคืนนี้ ไปลุยครับผม หึ ยังมีปลาถือเบ็ดอยู่เนาะ ฟัง เอ้าอีหลี
ว่างตัวใหญ่
อีหลีพี่น้อง โอ้เต็มแรงแหกมันปลาหยังวะอุ้ย ตัวงาม อู้ตาย
บาท
ตายไหม
บาท เอ้า อีหยังล่ะกิน
จาก แล้วปลาเข็งบ่ตัวหนึ่ง
อ้าวอีหยังเนาะ กัดเกิดบาดเบิด กระปูเด้นี่กันบ่งู
บ่ อู้พี่น้อง
โอ้ตัวงามเลย
อิหยังวะ เนาะ
เอ้า
แต้มแรกแหกหมานงามๆครับผม ลมวีวีพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วก็ใส่เหยื่อกลับนะครับเบิ่งว่ามันหลอนหรือบ่หลอนนะครับ
โอ้
ทงไห้ทงหน้าเฮาเอามือแรงมาพบพ้อกันครับ ยังอีกอยู่บ่ พอไปอันใส่เหยื่อทั้งปุ่น เอา ไปเบิ่งทั้งปุ่นครับ เอาพี่น้อง เอาอีกแล้วครับผมยืดยืด ยืดยืดพี่น้องเอ้ย โอ้ยคอคือกัน อู้ย อู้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  เอา หนึ่งถอดออกมา ตีตีบ่ อู้ลากขึ้นมาครับ ปั๊บ โอ้ใส่สวยๆครับผมนี่ คอใส่สวยๆพี่น้อง นี่ครับ แหกหมานไปก่อนครับสองตัวปลาคองามๆครับผม มาเข็งกับสองตัวเอา เก็บครับผมแรงมาพบพ้อกันครับผม มาพบพ้อกันตอนยามเบ็ดครับพี่น้องครับ นี่ ร่มวีวีเลยเด้อ นี่ <laughs> ฝนกันย่อยมาหลายรอบแล้วเนาะพ่อ
ผมมา
ก่อนสิออกมา ย่อยมาข้าวหนึ่งแล้วก็มิดย่อยมาข้าวหนึ่งก็มิดนะครับ
ทางคุณยังได้ยินเสียงอยู่
แม่น อู้ลมวีวี เอา ไปลุ้นน้ำกันครับผม
ว่าฟ้า
สิหมานหรือบ่หมาน เอามือเว้นนี้ ไปไปสองแต้มครับ ยามรอบค่ำสิเป็นจังไดครับผมไปลุ้นกันครับ เอานี่ครับถือแล้วพี่น้อง เอาตัวแรกแหกหมานครับผม
ตัวเล็กแห้งมัน
ฝนลิ่นลิ่นพร้อมบาด
ใส่ ใส่ใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆ
อู้ใส่มือคืนเลยนี่
เป้าเด้อครับมื้อนี้ว่าได้โชว์โดน
ฝ้าวฝ้าวเอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ
ฝนตก
ฝนลิ่นล่ะเอาพี่น้องถืออีกแล้ว อู้รุ่นซ้ำเก่า <laughs> รุ่นเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนก็ลิ่นลิ่นบาด
อึ๊บ เป้าเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่งโดนบ่ได้
เดี๋ยว เบิ่งตัวนี้เบิ่ง
ไปเอาเด้อ
เป็นเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ปลาไหม
ที่ตายแต่เก่าบ่
บ่นะ
โยนไปไกลๆ
เออแม่นอีหลีพอตายแต่เก่า เบิ่งหัวยังยังเอาดึงเลย
โลมคักเด้
ลม เอาเก็บครับผม สถานการณ์ตอนนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยฝนลิ่น ซุ่มหมดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนลิ่นต้องเขามันหลบฝนก่อน คันแม่นฝนลิ่นเนี่ยนี่หัวกะบ่เข้าท่าปานใดนะครับ จักสิเป็นจั่งใดนะครับผม ต้องรอลุ้นไปนำกัน ฝนจักสิมาอีกหรือบ่มานะครับ อุ๊ยอุ๊ยพ่อเอาไหม อันยังวะ เสื่อมใหญ่
เชื่อมเชื่อม
อู้ยพี่น้อง ไฟออกน้ำไหนเด้อพ่อ พูดนะ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่
ข้าว
ปลาขาว <laughs> ปลาเสื่อมนี่โอ้บ่ถือเบ็ดโดนเติบเลยตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม เขาหนีมาจากหม่องมันดิ
แม่นเอาเก็บครับผมแต้มนี่ ปลาเสื่อมงามๆครับผม เอาพี่น้อง หลังหน้า <laughs> อุ้ย
ข้าวข้าวข้าว
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ข้าวข้าว ว่าข้าว
อุ้ย ปลาเสื่อมไหมทั้งอื่นเอื่นปลาหยังกับคอมเมนต์มาแหน่เด้อครับทั้งอื่นก็ได้ อันทั้งภาคกลางเพิ่นเอิ้นหยังก็พอจื่อบ่ได้
จัก ปลาเนื้ออ่อน
นั่นได้ยินเขาเว้าอยู่จื่อบ่ได้
ปลาเนื้ออ่อนบ่
แม่นเอาเก็บครับผมแต้มนี่งามๆ
โอ้มันดิ้นจมๆอยู่ตัวเล็ก
เอาพี่น้อง ดูบ่เนาะ ดินต่วมต่วม
โกงโค้งลง
โกงคงนงอยู่บ่ อู้อยู่อยู่
งู
งูบ่ งูหยัง
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยพี่น้อง
ได้สอง
พี่น้องอู้ได้สอง
ได้สอง
อู้ปรากฏการณ์ใหม่เลยพี่น้องเอ้ย อู้สองแต้มนี่แต้มหนึ่ง พี่น้องอุ้ยเบิ่งติล่ะ
เอาตัวนั้นก็เอา
เบิ่ง มันกินตัวนี้ได้เนาะ
อืม
พี่น้อง
ตัวนั้นก็เอา
เดี๋ยวเอามาเทียบใส่กันเบิ่ง มันกินกันเสยพี่น้องเอ้ยอุ้ย โพดไปรุ่นนี้
แต่ว่าบ่อ้วนว่ะ
เนาะบ่อ้วนปานใด เอามันกินเขาได้จังไดเอานี่ งืดหลาย อุ้ย
ได้ละหมากวิด แม่มจำลิบว่ะ
เอา จับดีๆเด้อ
จำลิบ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวงามๆเลยครับผม อู้รุ่นนี้นี่ โดนเติบนะครับจังสิเห็น ยากยากรุ่นนี้ แถวนี้ปลาเก่าเพิ่น
กระเป๋ามากระเป๋ามา
เอา อุ้ยหลบซะเนาะ เปิดกระเป๋าครับ อุ้ย
เอา
นี่ตัวนี้เบิ่งมันกิน
<laughs>
อุ้ยพี่น้อง
จำเฮียนมอเตอร์ไซค์
ซ้ำแม่นรถมันกินได้เสย อ้า ว่ามันตัวอันน้อยๆดิ้นแม่มันคือดิ้นแห้งคักแท้เนาะพ่อ
เนี่ยเห็นเอาตาย ว่ามันงูแล้วบัก
<laughs> อุ้ย พี่น้องเอ้ย เอา มานแล้วมานแล้วมันนี่
หลังเดียวเนาะ
อืมหมังเดียวใส่งานละหลัง หมองใดคือคือเสียบไว้ เอาเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับ พี่น้อง คืออยู่บ่พอ เอาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย
อุ้ย ตัวน้อยก็ตัวปลาคอกินมันหันอีก
ตัวน้อยกว่าตัวปลาคอกินอู้ถือมินมินพอ
มัน
อ้าว
แล้ว เต็มเลยดิ
มินอยู่บ่
เอาตาเลย
โอ้ใส่นี่ ตัวน้อยกว่าตัวปลาคอใหญ่ว่างั้นกินอีกครับผมโอ้เบ็ดหลังเดียวได้ สองตัวหมากเบ็ดอันเดียวพร้อมนะ เอาเก็บครับผมแต้มนี้ สถานการณ์ตอนนี้พี่น้องฝนลิ้นปกแปกปกแปก เริ่มแห้งขึ้น เบ็ดก็ใกล้เบิดแล้วครับ จักสิได้มายามรอบสองหรือบ่ นะครับ ต้องถาเบิ่ง ถารุ่นไปน้ำกันพี่น้อง เบ็ดก็บ่ค่อยร้อนปานใดครับฝนมันย่อย ฝนมันตกเอา คันบ่ได้มา ยามกับมื้ออื่นเช้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับมาพบพ้อกันยามเช้าๆครับผม พี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับผมนี่น้ำบกเบิดล่ะ
น้ำไหลก็ไหลค่อยๆ
อุ้ยเบ็ดข้างโคกเบิดแล้วล่ะคือ น้ำอยู่นี่นี่ฝนดีก็ดีอยู่ครับแต่ว่า ยามน้ำมานี่มันบกเร็วนะครับดีแต่ว่ามันบกเร็ว
แต่ทางนั้น ท่วมแล้วท่วมอีก
แม่น
สิตาย
เอา เดี๋ยวไปกู้เบ็ดนำกันครับผม เอาแล้วพี่น้องแต้มแรกเฮา อู้เพิ่งกู เห็นดึกๆอยู่ ฮะ เบิ่งติล่ะ เกือบมันหลุดนี่เหลือหน่อยเดียวนี่ เกือบบ่พอโตปลาครับผมนี่โอ้เอาเก็บครับผมเต็มนี่ ปลาคอหน่อยครับผม นี่ครับผม ตาย อู้พี่น้อง เสียดายเถอะวะ ปลาคอตัวบักงามนะครับนี่ พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศแล้วครับบาดนี้โอ้ เดี๋ยวเอาออกไปปลดอยู่ทาง น่าจะของเก็บบักหอยออกนำ เบิ่งที่ละครับกระปู
แต่ตัวนึงเนี่ย
นี่ล่ะ เนี่ยมันกัดปลากัดเบ็ดเฮาให้มันหลอน
เนี่ย
ฝุ่นทั้งใน เห็นบ่
คู่สีคู่สี
อุ้ยตัวนี้ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> นี่ครับอุ้ย เบิ่งกล้ามมันคักๆมึงบ่
บ่ต้องเลี้ยง
<laughs> <laughs> บ่ต้องเลี้ยงคือเขาบ่นี่ บ่แม่นสิเป็นพ่อพันธุ์อย่างดีพู้นบ่จั่งซี้
อย่างนี้หลาย <laughs>
เฮ็ด อู้ยใหญ่คักคือกำแหม แม่นปูทะเลพู้นแหล้ว
ว่าได้เฮ็ดคลิปหาไต่กระปูให้เบิ่ง
เนาะ
ก็ตัวใหญ่หลายจ้ะ
เบิ่งติล่ะครับ นี่ มันนำเข้าเทิงบักหอยเทิงกะปู บักหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่หอยเชอรี่นะครับ หลายคัก เอาเดี๋ยวไปกู้เบ็ดเราต่อครับบาดนี้ พี่น้องเอ้ย หลังนี่หมูมุนอุ้ยปุ้ยอีหลี อุ้ย พ่อ
เดี๋ยว
เบิ่งพี่น้อง อุ้ย เอาพี่น้อง เอาจังไดพ่อ ขึ้นได้บ่ ขึ้นทางพุ่นบ่ ปากดีบ่ อุ้ย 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 ปาดพี่น้อง เอามัน อุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่บักใหญ่มาแล้ว นี่ล่ะที่เราตามหาพี่น้องเอ้ย ขั้นหมูมุนเอเล่เลย ปาด มึง นี่ใหญ่เลย เฮ้ย แต่ว่าปลาใหญ่นี่คันเข้าปาก
ตื่นเต้น
อันนี้มันก็เหนียวอยู่เนาะ
เอาเอาใส่
เอาใส่ก่อน พี่น้อง หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว อุ้ย
เนื้อหมุนอุ้ยปุ้ยเลย
มันอุ้ยปุ้ยเลยแม่ มึงติล่ะ ทั้งพุ่นเป็นจังได เอา เบิ่งต่อหลังต่อไปครับ อุ้ย ใครอยู่มันอยู่เนาะพ่อ
มันเกาะดีอยู่
อ้าว ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม กูเบสทำไปเรื่อยๆ เอาพี่น้อง พี่น้อง หลังนี่คือกงกง แม่นบ่
จริงจริง อิหยังสิ โอ้ยหลุด
หลุด
หลังนั้นก็ก้ม
เอาไปเบิ่งหลังนั่นพี่น้อง ขามมาหลังพี่ กล้องก็สั้นๆก็ขออภัย อุ้ยบ่ว่าแต่กงเด้อพ่อ อุ้ย
อยู่บ่
คือเข้าไปแนวนั้นเนาะ
โอ้ยบ่อยู่ดอก อีหลี โอ้ย
บ่อยู่พี่น้อง
ตัวอยู่
นี่ ฝั่งนี้ยังหลังหนึ่ง
ที่ไปน่ะมันนั่นกอเขาไว้มันบ่ได้ดึงนวบนวบมันก็เลย
ตัวนี้ก็บ่ถืก เนาะ
กระตุกขาด
เอาไปกูเบ็ดเฮาต่อครับผมมันหมันเช้านี่ พี่น้องหลังนี่เห็นขาวขาว
เห็นหัวขาวๆ
อู้แม่นอีหลีตาย
ตาย
ปาดโถกำกำใส่มือมึงพอพุ่นน่ะ อู
อืม้
ย
เสียดาย
ปลางามๆเนาะ
อืม
อู้ยคันบ่ตายนี่ดิ้นคักเด้อพี่น้อง
ถือแต่หัวค่ำ
เอาเก็บครับผม
โอ้ถือกมองก็บ่เป็นตาตายค่ะ คือตายวะ
จาก
ห้อยดินก็บ่นั่นแหม
เนี่ยมากวนหลายอันปลาคันปลาถือเบ็ดนี่ ส่วนมากสิบ่ค่อยยั่ง สิตายหลายนะครับ บ่ฮู้ว่าอิหยังกินเปอร์เซ็นต์ตายหลาย เอาไปลุ้นเบ็ดเฮาต่อ
นั่น
นั่น ตัวนี้ยังดิ้นได้เดียวอยู่ ใกล้ตายแล้ว <laughs> ตัวนี้เป็นสายลีดนะครับผมนี่ เบ็ดที่เล้าใหม่ ตัวเหลือ ตัวใดขาดก็สิเปลี่ยนเป็นลีดเป็นดีดไปเรื่อยๆเนาะพ่อ
เป็นลีดเดอร์
มึงตัวนี้
ตัวนี้
มันโคตรของยองแต่เมื่อคืนน่ะ
ประสบประสบการณ์หลาย
<laughs>
<laughs> ใส่เอ็นเอาไงกันเลย
ตอนใส่เหยื่อนี่ก็บ่ปานใดแต่ตอนมายามมันคือเป็นแนวนี้ เอาไป กูเบ็ดเฮาต่อครับผม
ยังยาวยังยาวโอ้ยเสียดาย
ลุยลุยเลย
ผมไม่ตาย
เช้านี้ หลังหน้าหมูอีกแล้วเอาไปเบิ่งพ่อ พี่น้องเอ้ยอยู่บ่น้อ คันหมูบแนวนี้นี่อุ้ยอันตรายดิ
ปลูกแนวนี้พอได้จะคือ
อันตรายพี่น้องคันหมูบแนวนี้บ่ค่อยสิอยู่
อุ้ยห้อยดินกับนั่นดิดิน
เนาะ เบิ่งห้อยดินครับไปพุ่นพุ่น ม่วนเข้าไปหอดพุ่น
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
อุ้ยเฮ้ยอยู่อยู่อยู่พ่อลงเลย ลงเลยลงเลย เอาพี่น้อง
รุ่นโตรุ่นโต
เอาให้พ่อลงเอาเลยครับผม
รุ่นโต
มาลุ้นน้ำกันปลาอีหยัง
รุ่นโต รุ่นโต
ใส่สวยบ่ อุ้ยอุ้ย พี่น้องเอ้ย เอาแล้วใส่งามๆครับ นี่โอ้โห พออีเมป่า อุ้ยไม้นี่สุดยอดแน่ครับ อู้เด็ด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 ไม้นี่ พี่น้องปลาคอ
จังสี่นี่ เอาเวท
แม่นปลาคอใหม่อยู่บ่รุ่นนี้
บ่ประคอเก่า ตัวตายกับเก่า
ตัวตายก็สิรุ่นนี้แหละเนาะ
เออ
พี่น้องนี่รุ่นนี้ครับผม
ต่อต่อกันเลย
อุ้ยหมูไข่อยู่อยู่
<laughs> เดี๋ยวใครหมูบ่ตายน้ำ
เนาะ เอา มาซุปใส่ไฟป่ะ นี่ แต้มงามๆสามแต้มครับผมเช้านี้อู้ยได้
เบ็ดเสียบ เบ็ดเสียบปากว่าสอดนี่
เนาะ เบ็ดเสียบปากบ่สอดปากแข็งแฮะ
ให้เอาเบ็ด
เอาเดี๋ยวไป กู้เบ็ดต่อครับผม ยังพอได้รุ่นอีกอยู่พี่น้องเช้านี้
คุณบ่
เอาหลังอยู่นี่ก็ถือพี่น้อง ตายบ่บ่ทันตายดอกนี่ อู้บ่ทันตายอีหลี
เอ้า เอ้าเอ้า นี่คือปลาไหม้ปลาไหม้โอ้ยต่อกันเลยกับตรง
ปลาไหมพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ถืออยู่นี่
โอ้ว่างหันถึงว่า
หลังมาหันถืออยู่หันครับผม
ปลาไหม้ปลาไหม้
โอ้ ย
ตัวนี้ปลาไหม้
ถือต่อกันเลย เอารัวๆเลยครับเช้านี้พี่น้อง รัวๆเลยก็ว่าได้ยามเบ็ดอู้ เอา
เก็บเก็บก่อน
เก็บ เช้านี้ ปลา ใส่สวยๆงามๆครับ เปลี่ยนไม้ครับผมนี่ เมืองติล่ะ เข่าเพิ่นก็งามครับ อุ้ย ปลาเขาเงี้ยงบ่น่ะ
ปักเข้าข้างไหม
ปลาเขาข้างตัวเด้อให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ นี่ นี่ล่ะ ส่วนมากสิมันสิแล่นน้ำข้าง
เออเออมันมา
ข้างเบ็ด
มันมาสวยมันมาวนเบ็ด
แล่นไปแล่นมาเพิ่นก็ก่อเอาติล่ะ
ปลาดุกก็เกาะเด้งสิ
ปลาดุกบ่
เกาะข้างโอ้ตัวนี้มันคุ้มแห้งเลย
เบ็ดคม
ใส่ใส่หมู่ว่านนี่ตัวนี้ ลงน้ำทีแรก
<laughs> เบ็ดลงน้ำเทะเลซอยขางเลย เอาไป ต่อครับผม ใส่แล้วเราก็ต้อง รักษาครับทำความสะอาดบัดนี้ กู้เบ็ดแล้วล่ะ พี่น้องมึงเบ็ด แล้วก็ ปลาเช้านี้ครับผมเบิ่ง อุ้ยมันแห้งเช้านี้ คันแม่นตัวนี้บ่ตายคือสิดึงคักแห้งเนาะ เพราะว่ามันเป็นแป้น ตัว ใหญ่ๆนี่ก็ ดึงจนว่า ปลาขาวมุ่นเบิดนะครับ ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาออกให้เบิ่งอยู่เรือนนะครับ ให้พี่น้องเอามาหอดเรือนล่ะ นี่
เออเบิ่ง
นี่พี่น้อง <laughs> ก็กวนอยากเห็นน้ำ เบิ่งพี่น้องโอ้ย อันเนี้ยมาใส่กระปูไว้ พี่น้องเอ้ย
จะบอกคือบ่ไปเอามา
อู้ยาวอาลาดเลยว่าตัวนี้วะพี่น้องเอ้ย
อ้วนอยู่นะ
อืม นี่ครับสรุปเช้านี่
บ่ต้องมาดอก
นี่เช้านี้พี่น้อง มันหมานครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง
เด้อบ่ร่วมบ่
ฮะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดเพลงไหม <laughs> ย่านมันติดลิขสิทธิ์เพิ่น
เอ๊ะ เปิดเพลงแล้ว
ในคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม